ผมลองเขย่าดูนะครับ นี่ท่านผู้ชมได้ยินไหมครับ อันนี้คือน้ำอยู่เต็มเลยนะครับ มันดันลูกลอยไม่ได้เพราะตรงนี้มันน้ำหนักเยอะนะครับ มันทำให้วาล์วตัวนี้นะครับไม่สามารถปิดน้ำได้นั่นเอง ผมจะทำการแกะเช็คดูนะครับ ว่าน้ำมันเข้าไปจุดไหน เวลาน้ำมันเต็มนะครับ มันจะดันตัวแกลลอนตัวนี้นะขึ้นเพื่อไปดันวาล์ว สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาเช็คซ่อมแก้ไขอาการปั๊มน้ำทำงานตลอดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือทางเจ้าของบ้านแจ้งว่าตอนนี้นะครับ คือว่าน้ำมันล้นถังนั่นเองแล้วครับ แล้วก็ปั๊มน้ำทำงานตลอด ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปเช็คกันนะครับ ว่าสาเหตุจริง ๆ แล้วมันเกิดจากอะไรมาเลยครับผม ตรงนี้จะเป็นปั๊มน้ำของ Mitsubishi ขนาด สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ คือปั๊มน้ำมันทำงานตลอดไม่ตัดการทำงาน เดี๋ยวผมจะทำการปิดบอลวาล์วนะครับ ตรงท่อส่งน้ำตรงนี้นะครับนี่หน้าปั๊มเลยนะครับ ถ้าปิดบอลวาล์วแล้วเนี่ย นะครับ นี่ ผมทำการปิดบอลวาล์วแล้ว แต่ว่าปั๊มน้ำยังทำงานอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ ปกติก็คือนะครับเจ้าของบ้านจะใช้วิธีการถอดปลั๊กเอานะครับ ตรงนี้ผมมองว่านะครับ ให้ท่านผู้ชมลองเช็คเลยนะครับ ถ้าระบบปั๊มน้ำถ้าท่อส่งน้ำเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรให้เราเช็ค ท่อดูดบ้างนะครับท่านผู้ชมนี่นะ ท่อทางดูดเนี่ย ถ้าน้ำมันไม่มีนะครับ น้ำในแทงน้ำเนี่ยมันไม่มี หรือว่าระดับน้ำมันต่ำกว่าในระยะดูดของปั๊มเนี่ย มันก็จะทำให้ปั๊มน้ำทำงานตลอดไม่ตัดการทำงานนั่นเอง ถ้าในลักษณะนี้นะครับ ถ้าปั๊มน้ำเดินตัวเปล่าเนี่ยมันจะทำให้เกิดความร้อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งปั๊มมันก็จะตัดการทำงานนั่นเองนะครับ นี่ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราถอดปลั๊กก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นไปเช็ค ดูแท้งน้ำนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร นี่นะครับ หมุนฝาปิดเนาะตรงนี้เป็นแท้งขนาด สองพัน ลิตรนะครับ นี่ ครับผมท่านผู้ชมสังเกตตรงที่มือผมชี้นะครับ ตรงนั้นเป็นท่อที่ว่าต่อเข้าไปยังปั๊มน้ำนะครับ เป็นท่อที่ออกจากแท้งน้ำนั่นเอง สังเกตว่าระดับน้ำนะครับ มันต่ำกว่า ตรงท่อนั่นเองนะครับทำให้ปั๊มน้ำนี่เดินตัวเปล่า เพราะว่าน้ำตรงนี้มันไม่พอที่ให้ปั๊มดูดนั่นเองนะครับท่านผู้ชม นี่สังเกตนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ก็คือน้ำมันแห้งนั่นเอง นะครับ อาจจะเกิดจากน้ำประปาไม่ไหล หรือไม่ก็ไหลช้ากว่าปริมาณการใช้น้ำภายในบ้าน ทำให้เนี่ยนะครับ น้ำมันแห้งนะครับ อยู่ก้นถังเลย ประมาณนี้นะครับ นี่ ก็ ถ้าท่านผู้ชมไม่สามารถขึ้นไปดู ด้านบนของแทงน้ำได้นะครับท่านผู้ชมสังเกตนะครับใช้มือเคาะก็ได้นะครับ นี่ ถ้าน้ำ ถ้าน้ำมันเต็มเนี่ยเสียงมันจะแน่นๆนะครับ อันนี้คือเสียงเนี่ยมันมันกลวงๆนะครับแสดงว่าน้ำด้านในเนี่ยมันไม่มี นี่นะครับถ้าน้ำเต็มเนี่ยเสียงมันจะแน่นๆไม่ไม่ดังแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็เบื้องต้นให้เช็คด้วยนะครับระดับน้ำในแทงน้ำนะครับท่านผู้ชมก็ตรงนี้ก็ต้องรอให้น้ำมันสูงกว่าระดับของท่อน้ำตรงนี้นะครับปั๊มน้ำถึงจะทำงานไม่มีปัญหานะครับและที่สำคัญคือว่าตรงนี้ปัญหาอีกอันนึงนะครับก็คือทางเจ้าของบ้านแจ้งว่าเวลาน้ำเนี่ยน้ำน้ำในแท้งเนี่ยมันเต็มนะครับมันจะล้น นะครับล้นล้นแท้งเลย นะครับเป็นได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้ว อ่าตรงนี้นะครับสังเกตเนี่ยนะครับ สังเกตคือเวลา น้ำนะครับปล่อยน้ำเข้าถังเนี่ย น้ำมันเต็มนี่มีขี้ตะไคร่น้ำอยู่ตรงนี้แสดงว่าน้ำมันล้นนั่นเองนะครับ ก็ นี่ สังเกตนะครับปกติเนี่ย ในแท้งน้ำเนี่ยมันจะมีเป็นวาล์วลูกลอยนะครับเรียกว่าวาล์วลูกลอยกันแล้วกันนะครับตรงนี้ เป็นตัวอัตโนมัตินะครับเวลาน้ำเต็มถังเนี่ยมันจะมีลูกลอยตัวนี้นะครับสีขาวเนี่ย ถ้าระดับน้ำมันสูงขึ้นเนี่ยมันจะดันลูกลอยตัวนี้นะครับดันขึ้นดันขึ้นนะครับท่านผู้ชมดูนะนี่นะครับสมมุตินะครับนี่ นี่เห็นไหม เมื่อระดับน้ำมันสูงประมาณนี้นะครับน้ำก็จะหยุดไหลอัตโนมัติแต่ว่า ตรงนี้นะครับน้ำมันล้นถังเลยนะครับแสดงว่าไอตัววาล์วลูกลอยเนี่ยนะครับ อาจจะเสียหรืออาจจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็ครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการเช็คดูนะครับ ตรงนี้นะครับผมลองใช้มือจับนี่นะครับจับลูกลอยตรงนี้จะรู้สึกว่าหนักมากนะครับนี่ ตัวลูกลอยก้านลูกลอยเนี่ยหนักมากๆเลยนะครับนี่นะเพราะปกติลูกลอยตัวเนี้ย นะครับน้ำหนักมันจะเบาแต่ตรงนี้มันเหมือนกับว่ามันมีน้ำนะครับเข้าไปอยู่ในลูกลอยตัวนี้ นะครับ นี่ มันมีน้ำเข้าไปอยู่ในลูกลอยนะครับ เพราะฉะนั้นคิดว่านะครับเวลาน้ำเนี่ยมันเต็มนะนะครับเวลาน้ำมันเต็มมันจะต้องดันลูกลอยขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ ในเมื่อน้ำมันเข้าไปอยู่ในตัวลูกลอยลูกบอลตัวนี้ทำให้นะครับตัวนี้มันมีความหนักนะครับน้ำไม่สามารถดันลูกลอยขึ้นได้เพราะน้ำหนักของลูกบอลมันเยอะเพราะน้ำเข้าไปตรงนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำการถอด ตัวลูกบอลตัวนี้นะครับนี่นะ ออกมาเช็คดูว่ามันมีน้ำอยู่ข้างในจริงหรือไม่นะครับก็ ทำการถอดนะครับผม เนี่ยหนักมากเลยนะครับเนี่ยนะ ก็ ถอดออกเลยนะครับ ต้องคลายน็อตตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ แล้วก็สามารถหมุนออกได้เลย นี่ พื้นที่มันจำกัดนิดนึงนะครับหมุนออกเลย ต้องจับให้ดีนะครับอย่าให้หลุดมือนะครับ ถ้าหลุดมันก็หล่นไปข้างล่างนะเราไม่สามารถ เอาขึ้นมาได้เลย นี่ ดูดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คข้างล่างกันนะครับผม ตรงนี้นะครับเมื่อผมถอดไอตัวลูกบอลตัวนี้นะครับที่ต่อเข้ากับวาล์วลูกลอยนะครับหนักนะครับผมลองเขย่าดูนะครับ นี่ท่านผู้ชมได้ยินไหมครับ อันนี้คือน้ำอยู่เต็มเลยนะครับ นี่น้ำเต็มเลย นี่เพราะปกตินะครับถ้าเราซื้อมาใหม่ท่านผู้ชมสังเกตนะครับว่าไอตัวลูกบอลตัวนี้นะครับมันจะต้องเบานะครับไม่มีน้ำเลยนะครับแต่ตรงนี้น้ำเข้าเต็มเลยทำให้เวลาน้ำเนี่ยในแท้งมันเต็มเนี่ยมันดันลูกลอยไม่ได้เพราะตรงนี้มันน้ำหนักเยอะนะครับ มันทำให้วาล์วตัวนี้นะครับไม่สามารถปิดน้ำได้นั่นเองแสดงว่ามันต้องมีจุดที่น้ำเข้านะครับ ซึ่งดูลักษณะภายนอกตรงนี้ครับก็ ไม่มีจุดไหนที่รั่วเลยนะครับนี่ เท่าที่ผม เคยซ่อมมานะครับ จุดรั่วเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ตรงด้านในนี้นะครับตรงเกลียวเนี่ยน้ำที่เข้านะครับผมซึ่งภายนอกตรงนี้ครับไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีรอยรั่วเนี่ยนะครับไม่มีรอยซึม เดี๋ยวเราจะทำการเช็คตรงเกลียวด้านในนะครับนี่นะ ก็ผมใช้ครีมนะครับ คลายน็อตตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ ขันเกลียวตรงนี้เลยนะครับก้านตรงนี้ออกมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เป็นตรงจุดไหนกันแน่ นี่ นะครับ ก็เมื่อถอดเกลียวมาแล้วนะครับผมจะลองคว่ำดูนะนี่ท่านผู้ชมสังเกต นะครับเห็นไหม นะครับ คือ มันรั่วตรงนี้นั่นเองนะครับที่น้ำเข้าเนี่ย สังเกตนี่นะครับ เห็นไหมน้ำมันเข้าตรงนี้มันซึมไปตามเกลียว นะครับ ก็ตรงนี้น่าจะรั่วเลยนะครับนี่นะ นี่ แสดงว่า ชุดวาล์วตัวข้างบนนะครับไม่ได้เสียนะแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคือน้ำมันเข้าตรงนี้นะครับทำให้ไม่มีแรงดันในการดันวาล์วนั่นเองนะครับนี่ ก็ตรงนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะครับจะแก้ไขอย่างไร ครับผมสำหรับวาล์วลูกลอยที่มีอาการเสียแบบนี้เราก็สามารถไปซื้อของใหม่มาเปลี่ยนได้เลยซึ่งราคาก็จะอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบจนถึงสี่ร้อยห้าสิบบาทขึ้นอยู่กับรุ่นยี่ห้อและก็ร้านค้านั่นเองแต่ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดที่ไม่อยากซื้อใหม่อยากประหยัดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ผมก็มีทางเลือกสองวิธีก็คือว่าทำการซ่อมวิธีแรกนะครับคือการซ่อมวิธีที่สองคือการ modify นะครับทำอย่างไรทั้งสองวิธีนี้ไปชมกันเลยครับผมทีนี้เรามาดูวิธีแรกก็คือการซ่อมนั่นเองนะครับการซ่อมก็คือว่านี่นะครับให้เราหมุนเกลียวตัวนี้ออกมานะครับ จากนั้นนะครับลูกบอลตัวนี้เมื่อกี้มันจะมีน้ำอยู่เต็มเลยนะครับหนักเลยตรงนี้ผมทำการนะครับเขย่าเอาน้ำออกหมดแล้วตรงนี้เบาเลยนะครับนี่เรามาดูตรงรูตรงนี้นะครับอ่าสังเกตนะครับสังเกตให้ดีนี่ เมื่อมองทะลุ นะครับเข้าไปในรูตรงนี้นะครับก็จะเห็นเห็นไหมครับเป็นรูเล็กๆขาวๆตรงนี้นะ ตรงนี้แหละครับที่น้ำมันค่อยๆซึมเข้าไปนะครับนานๆเข้าหลายวันเข้านะครับน้ำมันก็เต็มนะครับทีนี้วิธีการแก้ไขก็คือว่าเกลียวตัวนี้นะครับก้านตัวนี้นะครับให้ทำการใช้ผ้าพันเกลียวนะครับพันสักสองรอบนะครับสำหรับในการหมุนเข้าแต่เกลียวตรงนี้นะครับถ้าเราหมุนเข้าไปเลยนะครับมันก็จะใช้ได้อีกไม่นานนะครับไม่เกิน เดือนหรือสองเดือนมันก็จะเป็นอีกน้ำมันก็จะเข้าได้อีกเพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องทำการหากาวอีพ็อกซี่นะครับที่เป็นแบบนี้นะ ก็เป็นสองหลอดนะครับ เอ บี หาซื้อได้ตามทั่วไปเลยนะครับ นี่นะ ก็บีบคนละครึ่งนะครับผม นิดหน่อยเองนะครับใช้ไม่เยอะนี่ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ก็ผสมคนให้มันเข้ากันนะครับนี่ คนให้เข้ากันเลยนะครับมันจะเหนียวๆนะครับ นี่กาวอีพ็อกซี่ อ่านะครับเมื่อเข้ากันแล้วนะครับก็เอาไปหยอดตรงนี้เลยนะครับทำการหยอดเข้าไปเลยนะครับ นี่ นะครับ หยอดหยอดอุดเข้าไปเลยนะครับ นี่ปิดเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับ ก็เอาเกลียวตัวนี้นะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะครับก็นี่หมุนเกลียวเขาใส่เข้าไปเลยนะเพื่อเป็นการอัดกาวอีพ็อกซี่ให้มันไปอุดรอยด้านล่างนะครับผมนี่นะ นี่ ขันเข้าไปเลยนะครับ อุดด้านล่างนะครับผม หมุนนะครับนี่ ก็ประมาณนี้ นะครับ ซึ่งตรงนี้ที่ผมเคยซ่อมมานะครับโดยการซ่อมเนี่ยก็ต้องดูสภาพของตัวลูกลอยตัวนี้ด้วยนะครับถ้าลูกบอลหรือว่าลูกลอยตัวนี้มันกรอบนะครับมันแตก หรือว่าเป็นรอยใหญ่อย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะ อุดไม่อยู่นะครับ มันก็จะใช้งานได้ไม่นานก็อาจจะต้องใช้วิธีการ modify นั่นเองแต่ตรงนี้ก็จะใช้ได้ประมาณ ห้าถึงหก เดือนเลยนะครับนี่ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยนะครับตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการซ่อมนะ ครับผมสำหรับลูกบอลลูกลอยตัวนี้นะครับที่เราทำการซ่อมเสร็จแล้วนะครับตอนนี้กาวอีพ็อกซี่มันแห้งแล้ว เราก็แค่นำเอาลูกลอยหรือว่าลูกบอลตัวนี้นะครับไปหมุนใส่ตำแหน่งวาล์วไว้ด้านบนเลยนะครับก็สามารถใช้งานต่อได้เลยตรงนี้นะครับส่วนวิธีการ modify นะครับวิธีที่สองคือการ modify ก็คือว่าผมจะใช้แกลลอนนะครับนี่อันนี้เป็นแกลลอน แอลกอฮอล์ขาวนะครับก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับจะเอามาใช้แทนลูกลอยตัวนี้นั่นเองลูกบอลตัวนี้นะครับนี่ก็ อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมอีกอันหนึ่งก็คือนี่ นะครับตรงนี้เป็นเหล็กนะครับซึ่งเป็นเกลียวตลอดทางเลยนะครับนี่นะเป็นเกลียวด้วยนะครับนี่เป็นเกลียวซึ่งเกลียวตัวนี้นะครับ จะเป็นเกลียวขนาดเดียวกันไซส์เดียวกันนะครับสามารถ หมุนใส่เข้าในตำแหน่งวาล์วได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นจะใช้เกลียวตัวนี้นะครับ มามัดติดกับแกลลอนนี่นะครับ มัดติดกับแกลลอนแล้วใช้ลวดนะครับมัดเลยนะครับแล้วก็เอาไปขันติดกับวาล์วด้านบนนะครับก็จะใช้แทนลูกลอยวิธีง่ายๆเลยนะครับแต่ใช้ได้ผลดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยครับผมก่อนที่เราจะทำการ modify นะครับผมจะขึ้นไปวัดระยะนะครับนี่เหล็กตรงนี้นะครับก็มีความยาว ยังไม่ได้ระยะนั่นเองนะครับต้องขึ้นไปวัดระยะเพื่อให้ นะเวลามัดแกลลอนแล้วนะครับมันจะได้พอดีไม่ติดฝาถังฝาปิดด้านบนนะครับมาเลยครับผม เอาเหล็กตัวนี้นะครับที่เป็นเกลียวตัวนี้มาวัดระยะนะครับเพราะว่า นะครับเราจะต้องเผื่อระยะไว้ด้วยนะเพราะตัวแกลลอนเนี่ยนะครับนี่ท่านผู้ชม แกลลอนตัวนี้นะครับเวลา ในลักษณะเราติดตั้งเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะครับมันจะสูงกว่าตัวลูกบอลตัวเดิมนะครับ เราจะต้องเพิ่มความยาวของก้านนะครับในการที่จะเป็นตัวยื่นลงไปด้านล่างนะครับนี่นะ เวลาดันขึ้นมาน้ำดันขึ้นมาเนี่ยมันจะได้ไม่ติดฝาถังนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นต้องวัดระยะ นี่ ผมก็จะวัดระยะตรงนี้นะครับเอาเกลียวตรงนี้ขันเข้าไปก่อน นี่นะครับ นี่ เป็นเกลียวขนาดเท่ากันนะครับ นี่ ขันเข้าไปแล้วทีนี้เราก็เอาแกลลอนตัวแกลลอนตัวนี้นะครับ มาลองทาบระยะดูนะครับว่าตำแหน่งไหนนะครับผมก็ mark ไว้ตรงนี้นะครับนี่นะเวลาน้ำดันขึ้นมานี่นะครับนี่ตรงนี้หยุดละแต่ว่าตัวแกลลอนตรงนี้นะครับยังไม่โดนฝาถังนั่นเอง นี่ตรงนี้ก็แสดงว่าตำแหน่งนี้โอเคนะครับ ครับผมก็สำหรับระยะนะครับนี่ตรงนี้ที่ผมทำการวัดระยะมาแล้วนะครับนี่ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็จะตัด เหล็กตรงนี้นะครับให้อยู่ความยาวประมาณนี้นะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับจะตัดเลย ตรงนี้หักได้เลยนะครับ นี่นะครับ โอเคนะก็ได้ระยะประมาณนี้แล้วก็สำหรับตรงนี้นะครับผมใช้น็อตตัวเมียนะครับขันเข้าไปเพื่อเป็นตัวฟิกระยะนะครับเป็นตัว จำกัดนะครับระยะในการมัดลวดนั่นเองนะเพื่อไม่ให้ลวดมันเลื่อนเข้าออกได้นะครับนี่นะก็ใช้น็อตล็อกนะครับตรงนี้ก็ปรับมานะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับเราหมุนแล้วเราก็ล็อกนะครับเพื่อไม่ให้มันคลายตัวนะครับสำหรับ น็อตตัวเมียนะครับนี่นะ ก็ ทำการล็อกไม่ให้มัน หมุนได้อีกนะครับนี่นะใช้ครีมก็ได้ครับผมนี่ นะครับตัวนี้ก็ปรับระยะ นะ ปรับระยะแล้วนะครับ ก็ล็อกนะครับ ส่วนเกลียวเข้าไปเลยนะครับมันก็จะแน่นเลยนะครับนี่ ก็ สำหรับตรงนี้ก็จะไม่สามารถขยับได้แล้วนะครับผมก็ใช้ลวดมัดเลยนะครับ นี่ผมจะมัดตรงที่ ตรงเกลียวตรงนี้ก่อนนะครับนี่นะ นี่ ประมาณนี้นะครับให้มัน สามารถหมุนได้ขยับตัวได้หน่อยนะครับนะสามารถ นี่นะไม่ได้มัดมัดตรงนี้ไม่ได้มัดแน่นนะครับ ให้มัดมันหลวมๆหน่อยนะครับให้มันอยู่ใน ร่องของตัวน็อตตัวนี้นั่นเองนะครับนี่นะ เวลาเราจะปรับระยะนั่นเองนะครับนี่แล้วก็บิด นี่นะ เห็นไหมดิ้นได้นะครับหมุนได้ ก็ นี่นะครับ ทำทั้งสองอันเลยนะครับ ตัดลวด นี่ก็ มัดตรงนี้ก่อน ม้วนนะครับให้มันอยู่ในร่องของน็อตตัวเมียนะครับมันจะได้ไม่ดิ้นหรือไม่ขยับไปที่อื่นนะครับผม นี่ นี่นะครับทีนี้ก็ทำการมัดเลยนะครับ ก็ มัดคู่กับแกลลอนตัวนี้เลย มัดสอง รวมกันเป็นสองเส้นนั่นเองนะครับนี่นะตรงนี้ก็มัดให้แน่นไปเลยนะครับสำหรับตัวแกลลอนนะครับผม ผูกกับแกลลอนตรงนี้ให้แน่นเลยนะครับนี่ อ่ะนี่แน่นแล้วนะครับ ก็ อีกเส้นหนึ่งนะครับผม ในการมัดท่านผู้ชมก็ ลองดูนะครับมัดให้แน่นเท่านั้นเองนะครับจะมัดด้วยวิธีไหนก็ได้แล้วแต่เทคนิคเลยนะครับผม นี่ ก็เสร็จแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่นะครับเวลาเราขันไปแล้วนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็จะดิ้นได้หมุนได้ตามระดับของน้ำนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปทำการติดตั้งเลยครับผมก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวทำการติดตั้งเลยนะครับนี่นะ ระยะเนี่ยครับ ก็ หมุนตัวเกลียวตัวนี้นะครับเข้าไปในตำแหน่ง เกลียวของวาล์วเลยนะครับ ใช้คีมนะครับหมุนให้สุดเลยนะครับสุดเกลียว นี่ เมื่อหมุนสุดเกลียวแล้วนะครับก็ ใช้น็อตตัวเมียตัวนี้ล็อกนะครับการหลุดนี่ตัวนี้นะครับ หมุนล็อก นี่ ล็อกเรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้ละนะครับเวลาระดับน้ำขึ้นมานะครับนี่แกลลอนมันก็จะเปลี่ยนตำแหน่งนะขึ้นมาแบบนี้ นี่นะครับ นี่ นะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะ เวลาน้ำนะครับระดับน้ำในถังเนี่ยในแท้งเนี่ยเต็มนะครับมันก็จะค่อยๆดันนะครับ ดันแกลลอนขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่ นี่ตรงนี้ก็ไม่ติดละนะครับเห็นไหม ในตำแหน่งนี้คือน้ำที่หยุดแล้วนะครับก็แกลลอนก็อยู่ในตำแหน่งที่พอดีนะครับไม่ติดฝาถังนั่นเอง นี่ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับ ครับผมทีนี้เราก็มาดูนะครับว่า ตอนที่ระดับน้ำเนี่ยมันใกล้จะเต็มถังแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับนี่ตรงนี้นะครับนี่สังเกตน้ำนะ แล้วก็ตรงแกลลอนนะครับไม่ติดฝาถังเลยนะครับนี่นะ นี่ นะครับ ปิดก็ ไม่ได้ติดอะไรเลยนะครับ ระยะก็พอดีแล้วนะครับที่เราวัดไว้นั่นเองนี่ นะครับเรามาดูนะครับผม นี่ ก็ยังเหลืออีกนิดหน่อยนะครับ ระดับน้ำอีกนิดเดียวนะครับก็จะเต็มแล้วนี่นะครับ ก็ในนี้นะครับ อ่าถ้าผมลองใช้มือนะครับยกก้านเหล็กตรงนี้นะครับ อ่า นี่ก็จะหยุดแล้วนะครับสังเกตว่า วาล์วตรงนี้ไม่ได้เสียเลยนะครับแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือนะครับลูกบอลหรือว่าลูกลอยนั่นเองที่น้ำเข้า นี่นะครับ เห็นไหม ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชม นี่ หยุดแล้วนะครับนี่นะจำลองว่าน้ำเต็มอีกนิดเดียวนะครับนี่ คิดว่าใช้งานได้ปกติแน่นอน ครับผมหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่า ตัวแกลลอนที่เราทำการ modify วาล์วลูกลอยไปเนี่ยมันจะใช้งานได้นานแค่ไหนนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับตรงนี้เป็นแทงน้ำนะครับของบ้านหลังนี้ซึ่งเมื่อสองปีก่อนนะครับผมได้ทำการดัดแปลงในลักษณะเดียวกันโดยใช้แกลลอนนะครับอ่าแทนลูกบอลตัวนั้นนะครับแทนลูกลอยนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าสภาพนะครับเป็นอย่างไรนะครับยังใช้งานได้อยู่หรือไม่มาชมเลยครับนี่ นะครับก็ตรงนี้นะครับ เปิดฝาก่อน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆครับเปิดฝาละ ก็นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับนี่ อ่ะสังเกตเลยนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับใช้แกลลอนนะครับนี่ตรงนี้ใช้แกลลอนแล้วก็ แต่ตัวก้านนี่ใช้ตัวเดิมเพราะว่าตรงนี้แทงน้ำตัวนี้นะครับเป็นแทงน้ำขนาดใหญ่นะครับ ตัวแกลลอนเวลาน้ำดันขึ้นมันไม่ติดฝาถังอะไรเลยนะครับก็ใช้ก้านตัวนี้เป็นของรุ่นอันเก่าเลยนะครับไม่ได้ใช้เหล็กเกลียวตัวใหม่นะครับนี่ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาก็ขึ้นอยู่กับ พื้นที่หรือว่าหน้างานนั่นเองนะครับก็ ผมลองดูนะครับ น้ำเข้าในแกลลอนหรือไม่ไม่ได้เข้านะครับน้ำไม่ได้เข้าในแกลลอนถ้าผมยกขึ้นเนี่ย น้ำมันก็จะไหลนะครับเนี่ยนะ ถ้าดันลงในน้ำก็จะไหลนะครับแต่ตัวนี้นะครับเห็นไหมสังเกตลักษณะการทำงานนะครับเนี่ยนะ ลักษณะก็คือนี่นะครับ เวลาน้ำมันเต็มนะครับมันจะดันตัวแกลลอนตัวนี้นะขึ้นเพื่อไปดันวาล์วนะครับ ก็จะปิดวาล์วตัวนี้นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับหลักการเดียวกันเลย ซึ่งตรงนี้ก็เป็นที่ยืนยันได้เลยนะครับว่า ใช้งานได้ผลดีนะครับนี่สองปีแล้วนะครับสังเกตจากคลิปก่อนโน้นนะครับที่ผมเอาลงไว้ก่อนนะครับเมื่อตอนแรกๆที่ทำช่องเลยนะครับนี่นะ ประมาณนี้นะครับผมครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับวิธีการซ่อมการดัดแปลงนะครับตัววาล์วลูกลอยลูกบอลตัวนี้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับท่านผู้ชมนะครับหากต้องการทำการแก้ไขหรือการซ่อมดัดแปลงนะครับก็ทำตามวิธีนี้ได้เลยตรงนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ